บางคนนิ่งๆสุดท้ายก็นิ่งสนิทเลยนะครับไม่ได้หือไม่ได้อือเลยนะครับหลับซะก่อนครับเพราะฉะนั้นต้องมีโต้มีเถียงครับสุดหล่อ
ทีมงานบอกว่าการอย่าตกนะเพราะว่าการตกจะเจอศอกแบบนี้ครับโอ้แกฟันได้ทุกท่าอยู่แล้วครับทางด้านเพชรหนึ่ง ถือว่าพายเป็นพรานศอก ยุคใหม่ครับ สมัยก่อนก็มีพรานศอกร้อยเข็มยอดขุนพลศิษย์ไตรภูมิครับก็ฟันได้ทุกท่าแบบนี้ฮะ
บ้านอยู่ใกล้ๆนี่นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ยอดขุนพลศิษย์ไตรภูมิครับ นี่เป็นพรานศอกต่างชาติครับ ตัดสายลำตัวนี่ครับฝรั่งหัวใจไทยครับเขาบอกว่าอย่างนั้น รักมวยไทยรักเมืองไทยครับทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ฝรั่งเศสนะครับเพื่อเดินทางมาเมืองไทยครับ คือคุณพ่อนี่ตามใจลูกชายเลยนะครับเพราะว่าลูกชายหลงไหลคลั่งไคล้มวยไทยมากแล้วก็อยากจะยึดมวยไทยเป็นอาชีพ
แม่แล้วสุดหล่อนี่แกแตกทุกไฟซะด้วยสิ ไม่แตกนี่ตัวปลอมนะ ไม่รู้ไฟนี้จะเป็นยังไง
เดี๋ยวรู้เรื่องเตะมาเตะคืนครับเอาละครับหมัด 1-2 ของเพชรหนึ่งครับเตะพับในครับเพชรหนึ่งสุดหล่อเริ่มเดินแล้วนะครับอยากจะชวนทะเลาะในแน่นอนครับสุดหล่อ
ก็บอกแล้วไงต้องเจ็บก่อนครับต้องเจ็บก่อนถึงจะเดินครับนี่ฮะ ต้องเตะสูงไปหน่อยครับเสียหลักล้มลงไปเองครับทางด้านเพชรหนึ่งเริ่มเดินแล้วครับสุดหล่อครับ
พยายามจะตัดสายลำตัวครับเพชรหนึ่ง
ถ้าไม่
เตะขาครับ ฮุกซ้ายก็ยังเดินช้าอยู่ครับ
ดูครับทางด้าน เพชรหนึ่งนี่เน้นที่ขาครับแล้วก็หาจังหวะฟันศอกแล้วครับเข่าของสุดหล่อเริ่มมาครับเริ่มกระทุ้งแหลมๆครับ เป็นมวยที่แทงเข่าได้เจ็บแทงลึกแทงชัดอยู่แล้วนะครับทางด้านสุดหล่อครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ค่อยๆเปลี่ยนเข้าไป แล้วครับจิ้มหนับจิ้มหมัดนำมาก่อนครับ
ใกล้นิดชิดหน่อยนะครับสุดหล่อครับ เตะนำไปก่อนครับแม่ศอกขวาเหวี่ยงมาจากปารีสเลยนะครับไม่โดน สุดหล่อเดินต่อ สุดหล่อขยับเข้าไปครับเอาคอมาเอาคอมาซะดีๆเอาคอมาเอาศอกไปก่อน
ก็หาจังหวะฟันอยู่เรื่อยๆครับหมัดทางด้านศอกของสุดหล่อครับเจอแข้งของ ศอกของเพชรหนึ่งครับแข้งของสุดหล่อ นี่ครับเน้นที่ขาครับแล้วก็ขึ้นบน ช่วงปลายยกที่2ครับ เกมก็ค่อยๆทวีความมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเอาศอกมาอีกแล้วครับโอ้โหเผลอไม่ได้จริงๆ
สับเร็วมากนะครับเอาหมัดขวาครับเตะขาเหมือนเดิมครับ หมดยก2ครับเอาปรบมือ ถ้าเกิดไม่เดินก็ต้องเดินกลับศรีสะเกษนะครับ
ยก 3ครับ
โอ้ ก็ไกลอยู่นะ
ราคาไหลลองนิดหน่อย ดูเหมือนสุดหล่อจะทนได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดู
เอาละครับสนุกกันต่อเดือดกันต่อครับ ยกที่3ครับ เนี่ยครับเดือดตั้งแต่ยกแรกจนถึงตอนนี้ครับ นักชกพันบูทั้งคู่ครับแทงเข่าขวาสับศอกซ้ายครับเพชรหนึ่งครับ
เพชรหนึ่งเร่งเยอะขึ้นครับ
สุดหล่อพยายามเดินเร็วขึ้นครับเตะขวานำไปก่อนโดนแข้งซ้ายหน้าของเพชรหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าสุดหล่อไม่ถอยให้นะครับ
ก็ไม่ใช่ว่าจะถอยนะครับเพชรหนึ่งครับคือก็บวกสู้ทุกดอกครับ มาดูว่าวงในของสุดหล่อวันนี้ยังไม่เห็นเลยนะครับยังไม่ได้ตีเข่าเลยครับ แล้วครับก็ต้องระวังศอกของเพชรหนึ่งด้วยเหมือนกันครับไม่ใช่ทะเลทะล่าเข้าไปในหงายท้องได้ครับ นั่นแหละครับมาเรื่อยๆครับศอกแล้วครับจับได้ตีได้ไหม มาลองกำลังแขนกันหน่อยครับผาคอครับไม่ให้จับ
สุดหล่อเริ่มจับคอแล้วครับ
ออกซ้ายหน้าครับแข้งขวาของเพชรหนึ่งครับ เอาละครับเริ่มลำเลียงแล้วนะครับเพชรหนึ่งต่อไปครับสุดหล่อครับเตะซ้ายครับโดนหมัดขวาสับศอกขวาคืนไปครับ ฝรั่งเศสก็มีศอกคนไทยก็มีศอกเอาไปมีหมัดครับ 1-2 ครับแม่งัดศอกซ้ายศอกซ้ายไปทีนึงพยายามบวกศอกขวาครับสุดหล่อศอกซ้ายศอกขวาครับศอกซ้ายงัดเข้าไปโอ้โหเนี่ยครับแหกหรือยังแหกหรือยังโดนศอกซ้ายปัดศอกขวาไปทีนึงศอกซ้ายศอกซ้ายศอกขวาเอามาคัดขวาแล้วก็หล่นลงไปเลยครับสุดหล่อครับ โอ้ ยกที่3แล้วโอ้ยุติเลยครับ โอ้โหเดือดจริงๆครับแล้วก็ดุดันมากๆครับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยครับในวัย18ปีครับ จากกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับ